กลับลงไป ที่ตั้งกัน เดินประมาณเก้ากิโลได้เนาะ
ครับ
เก้ากิโล พกคกมาด้วยนี่ คกน้อยนี่ โอ้แน่นอนจริงสุด โอเคนำหัวหน้าไปก่อนก็ได้ เดินตามไป สิบแปดบวก ไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว นะครับ โอ้ถ่ายรูปยากบริเวณผาเสียวหำนะ มองไปเห็นถนนสามหนึ่งเจ็ดด้านนู้นแต่ว่าตอนนี้ยากหน่อยนะพี่ แน่ นี่ไงขี้เลี้ยงผัก ไปขาลงนี่ต้องระวังหน่อยนะครับ ว้าวเสร็จไปบางดงดอกแดงแล้ว ระหว่างทางนะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
พอเดินมามันก็ชี้หลายรอบ หินหนวดลองลองนู้นน่ะน้ำเยอะ
จุดที่ใกล้จะถึงถึงอะไรนะ
แคมป์ที่นอนคืนแรก
อ่าแคมป์ ป่าสวยมากเลยครับดูบรรยากาศรอบๆว้าว แล้วเราก็ลงมาถึงร่อง ลำธาร ไปเดี๋ยวพามารู้จักเจ้าหน้าที่ดีกว่าชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นอายุ
อ๋อผมชื่อเหมยครับอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสาม
โอ้โหนี่คนอายุสี่สิบแล้ว ต่อไปครับต่อไป
สวัสดีครับผมอาคมพงษ์สุวรรณชื่อเล่นชื่อคมนะครับ
ครับอายุครับ
อายุสี่สิบเอ็ดครับ
อืมสี่สิบอัพเหมือนกันคนนี้นะครับ
สวัสดีครับผมสุริยงราชวิเศษครับชื่อเล่นชื่อหัดครับอายุสี่สิบสองครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมนายสมยศกวางทองที่เล่นชื่อเบียร์ครับอายุสามสิบหกปีครับ
เบียร์สามหกนะโอเค
ครับสวัสดีครับผมนายคัมภีร์ยามบัญญาครับอายุชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับอายุสามสิบ
เจมส์สามสิบนะอ้าวต่อไป
สวัสดีครับผมนายพงศิริปัญญาลักษณ์ครับชื่อเล่นชื่อหินครับอายุ สามสิบสามครับ
สามสามนะ
ครับผม
โอ้มีการคิดนิดนึงด้วย
สวัสดีครับผมนายคณินสิงห์อ้อยครับ
เออ
ชื่อเล่นชื่อท็อปอายุสามสิบครับ
สามสิบโอเคครับ สามสิบถึงสี่สิบปี ส่วนหัวหน้าหัวหน้าเองก็ หัวหน้าบาสนะครับอายุสี่สิบห้าแล้วครับ แก่สุดแล้วในในคณะที่มานะครับ เราคิดว่าเป้นี่ก็แบก น่าจะเกือบหนักสุดเหมือนกันนะครับต้องทิ้งไปส่วนหนึ่งด้วย ดีว่ารอบนี้ครอบกลับมีลูกน้องช่วยแบกนะครับตอนนี้ก็ เดิน ลงลำธารกัน นะ ไป ไปกันต่อ โอ้ชิดโอ้โหลื่นลื่นลื่น ดีนะทรงตัวดีปิด ปิดเสียมวยแล้ว โอ้โห มันถ่วงหลังด้วยไงเป้ ไปกันต่อครับ yes อ่าเราเดินทางกัน แบบพวกเรา yes สุด อืมโอเคอันนี้เขาเรียกมีกลิ่นหอมหน่อยนะ test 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 อ๋อข้างในเป็นอย่างนี้ โอเค สลาง โอเคไปไปกันต่อ ตอนนี้เดินมาได้หกกิโลแล้วเนี่ยแต่ตอนเช้าเนี่ย ไปกันต่อ
ไปเขาโสมอีก
อ่ามาเก็บเกี่ยวฮะ
ต่อไม้
อ๋อโอเค นี่ตรงนี้เนาะ เนี่ยนะก่อนนี้ก่อน ก็ กระวานที่เขาไปทำเป็นเครื่องเทศนะครับ ตรงนี้ ตรงนั้นเลยครับป่ากระวาน ของขึ้นชื่อของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว เราจะไปกินข้าวเที่ยง ก่อนนะเพราะต้องเดินอีกประมาณสองกิโล ถึงจะถึงที่หมายที่นัดรถมารับเอาเลยเอาเลย สิบสี่ ไป เราเดินทางกัน ลุย ตัดไว้เป็นอย่างนี้ โอเค ที่เขาไปขายกันจะเป็นอย่างนี้ พ่อเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสอยดาว นี่พามาดูของแปลก เขาเรียกลูก เรียบร้อยครับตอนนี้ถึง ก็ แป๊บเดียวก็จะถึงจุดที่ว่ารถเราจอดอยู่นะ อยู่ข้างหน้านี่อันนี้สถานีพ่อเลี้ยง เจ็ดจุดสี่เจ็ด กิโล ตั้งแต่เช้า สิบเอ็ดโลกว่านะเกือบสิบสองโล ไป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ สต็อปการเดินทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะไปหาเลี้ยงเจ้าหน้าที่แล้วหน่อย ไป ก็ประมาณยี่สิบกิโลกว่าครับระยะทางเดิน เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน